ทวีคนเดิมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง เจอกัน นะครับอีกแล้วพี่น้องนะครับสำหรับลาวพัฒนาของลุงส่ง ถ้าลุงส่งให้ตองวดมาพี่น้องให้ตองวดมาเด้อ นะครับขอบคุณลุงส่งหลายๆที่ให้แนวทาง นะครับต่องวดมานะครับ เอา ไม่ผู้ขาขึ้นดับแล้วเนาะบัดนี้ นะครับขอบพระคุณลุงส่งที่ให้แนวทางต่องวดมาเด้อนะครับ อืมนะครับไม่จะได้ ดับแล้ว นะครับเอา นะครับสำหรับลุงส่งนะครับวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาลุงส่งให้หลุดนี่คือหลักฐานเก่า ของลุงส่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือหลักฐานเก่าของลุงส่งนะครับ พี่น้องได้โชว์น้องกัน นะครับหลังจากแตกมาสองงวดติดลุงส่งก็ได้มาหลุดงวดนี้ นะครับเลขมันจะเข้าอยู่สองงวดหรือสามงวดเราก็จะมาหลุดคนหนึ่งแต่งวดรุ่นก็มาเข่านะครับหาสำนักนี่วนเวียนกันอยู่ตลอดเวลา นะครับอืมจัง อ่าผู้ศรีสะเกษเขามาหาสาม หางวดอะไรพี่น้องลุงส่งกับเขามาสองงวดเขามาหลุดงวดที่ผ่านมางวดนี้ก็คงจะเข่าเก่าพี่น้องคิดว่านะพี่น้องนะครับ ห้าสำนักนี่ไม่ควรพลาดเลยพี่น้องได้สำหรับลาวพัฒนาที่แอดลง อยู่ในช่อง YouTube ของทวีคนเดิมพี่น้องนะครับ ก็จะมีลุงส่งก็จะมีของตาวี นะครับสำหรับลาวพัฒนาเราก็จะมีของปู่ศรีสะเกษ แล้วก็มีของอาจารย์ออกเคยทำได้แล้วก็ของอาจารย์แบม แล้วก็ของ อ่าพ่อเต่านาคาพี่น้องนะครับมีอยู่หาสำนักนี่ที่ลงลาวพัฒนาพี่น้องเข่า ทุกงวดพี่น้องบ่มี หลุดนะครับไม่มีหลุดนะครับไม่มีหลุดถึงห้าสำนักเลยพี่น้อง นะครับยางเข่ากับยางหลุดก็หลุดแค่สองนะครับหรือสาม นะครับเข่ากับเข่าสามสำนัก สี่สำนักสองสำนักจริงๆนะพี่น้องนะครับเขาวนไปวนมาอยู่ นะครับ เอามื่อนี้ก็ถือโอกาสรีบลงตัวเลขนะครับ อ่าวันที่สามสิบแล้วนะครับ อ่า โค้งสุดท้ายรัฐบาลไทย จ่อมาหลายสำนักพี่น้องนะครับ พ่อทองพันล้านเนี่ยทางอำเภอภูเวียงก็มาอีก นะเพิ่นก็ส่งมามือเลขจะออกพี่น้องนะครับเฮากะ อืมมันยากพี่น้องมันลงบ่ทันนะพี่น้อง ลาวมันมือต่อมือพี่น้องนะครับ มือต่อมือแล้วก็ถึงแต่เฮาจะลงห้าน้อยอีก หังไปอีกอีกพี่น้องนะครับ สามอย่างพี่น้องผมจะลงห้าน้อยลาวเอ้ยเพื่อตัดต่อหมุนลุ่มลุ่มลุ่มอยู่พี่น้องคนก็มีการด้วยเด้เออทำงานก็ทำงานบ่ได้เต็มที่คือคนปกติเด้พี่น้อง นะครับโอ้ยท่านแอดบ่พิการหรือว่าแอดปกติดีแข็งแรงดีเนี่ย โอ้ยทำเฮ็ดงานพี่น้องไว้ทั้งหลังเลยเฮ็ดงานอยู่ไสก็มีแต่เฒ่าแก่หัก นะครับอืมบ่เคย ย่านคนได้เดินเฮ็ดงานนี่โอ้ยทวนทวนพี่น้องนะครับไปอยู่ แล้วสมัยแอดเป็นหนุ่มน้อยไปอยู่เกาหลีพี่น้องสิบสองปีแต่บ่ทันได้ป่วย นะครับแอดก็ มีเงินมีคำ ก็พ่อได้ใส่ได้สอยแต่ว่าก็มารักษาเจ้าของจนบ่มีบ่เหลืออิหยังพี่น้อง นะครับเฮ็ดงานอยู่ไสเพิ่นก็ฮักเบิดอยู่เกาหลีอยู่ไต้หวัน โอ้ยพี่น้องเฒ่าแก่นี่เห็น ฮักพี่น้องเพราะว่าเฮาเป็นคนที่ทำงานไม่ อู้งานนะพี่น้องนะครับเฮ็ดงานดีเฮ็ดงานจริงขยันพร้อม นะครับแล้วก็บ่เคยเกียจคร้านเรียกงานพี่น้องนะครับทำทุกอย่างขอให้ได้เงิน นะครับทำงานต้องได้เงิน นะครับทำอะไรก็ได้ขอให้ได้เงิน นะครับ ต่อสู่กันฟัง ครับคลิปนี้เป็นคลิปของลุงทรง นะครับขอบพระคุณลุงทรงหลายๆเด้อนะครับขอบพระคุณครับร่างกายแข็งแรงและลุงทรงเด้อ นะครับที่ส่งแนวทางมาให้ ต่องวดเลยนะครับหลังจากเลขออกไปเมื่อคืนนี้ลุงทรงก็ส่งแนวทางมาให้สำหรับลาวพัฒนา วันที่สอง ที่จะถึงนี้กันยายนวันที่สองนี่ก็ตรงกับบุญเข้าสากพี่น้อง โอ้ยนะครับอาฝากพี่ฝากน้องวันที่สองเป็นบุญประดับดินเด้อพี่น้องเด้อ นะครับอาผู้ใดที่บ่ท่านได้รับรู้รับทราบก็ให้รับรู้รับทราบด้วยกันวันที่สองเป็นบุญประดับดิน นะครับเข้าประดับดินพี่น้องนะครับทำบุญหาผู้ล่วงลับขับขันหาพ่อหาแม่ผู้ที่เพิ่นตายไปแล้ว นะครับแอดกาเตถูๆไทยๆพ่อไปได้ก็จะไปละพี่น้องวันที่สองวันที่หนึ่งขอเฮงให้ปังกันทุกคนหลักวันที่สองก็ได้มีเงินมีคำ ไปซื้อเนื้ออยู่เนื้อกินไปวัดไปบ้านะครับทำบุญเข้าประดับดินให้พ่อให้แม่ให้ผู้ผู้ลงรับไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับแจ้งพี่น้องอีกที่สุขุทุกคนรับทราบนำกันวันที่สองเป็นบุญประดับดินเข้าประดับดินพี่น้องสำหรับบุญเข้าสากก็รออีกพี่น้อง นะครับยังมาทั้งถึงบุญเข้าสากพี่น้องผู้ใดที่ไปได้ นะครับแต่เฮ็ดบุญประดับดินก็ได้นะผู้ไปบ่ได้มือบุญประดับดินบ่ทันได้ไปเมื่อเข้าประดับดินพี่น้องบ่ทันได้เฮ็ดก็รอเฮ็ดบุญเข้าสากก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับบ่เป็นหยังพี่น้องนะครับ ครับผมนะครับบุญประดับดินวันที่สองนะครับวันที่สองที่ฮอดนี่ล่ะ นะครับแจ้งพี่น้องให้รับทราบเหมือนกันบางคนก็สิบ่ฮู้ คนก็สิบ่รับทราบนะครับเนาะ เอาวันที่สองกันยายนนะครับหลังจากเฮ็ดบุญประดับดินแล้ว นะครับเข้าประดับดินแล้วกะมาลุ้นลาวพัฒนาลุงทรงนำกัน ลุงส่งวิ่งที่สองกับเก้า เก้ากับสองพี่น้องสำหรับแนวทาง บนล่างเด้อพี่น้องเด้อวิ่งเก้ากับสอง รับเลขหลักมีสี่มีแปดมีศูนย์นะครับของลุงทรงในงวดนี้ นะครับจับคู่เก้าแปด หกแปดเก้านะครับสำหรับเลขสามตัวสองเก้าศูนย์สองสองสี่พี่น้อง นะครับอืมอ่ะเบิ่งตัวเลขนำกัน นี่คือแนวทางของลุงทรง นะครับลาวพัฒนาวันที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับแนวทางของลุงส่งลาวพัฒนา วิ่งเก้ากับสองเน้นเก้ากับสองพี่น้องรับบนล่างเลยพี่น้องเด้อ เลขหลักก็คือสี่กับแปดกับศูนย์พี่น้องมีสี่มีแปดมีศูนย์สำหรับสามตัวมีหกเก้าแปด หกเก้าแปด สองเก้าศูนย์ สองเก้าศูนย์ สองสองสี่ สองสองสี่พี่น้องสำหรับเลขสองตัว มีเก้าสี่ เก้าแปด เก้าศูนย์ สองสี่ สองแปด สองศูนย์เด้อพี่น้องเด้อเน้นเก้าแปด เก้าศูนย์ สองสี่ สองแปด นะครับนี่คือตัวเน้นของ ลุงส่งพี่น้องนะครับสำหรับพี่น้องแฟนๆ ชื่นชอบลาวพัฒนา จัดพี่น้องคัดกระพันนะครับนี้คือเพียงแนวทางเท่านั้น นะทุกอย่างคือเพียงแนวทางนะครับบ่สนับสนุนพี่น้องประเด็นการพนันแต่อย่างใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมผมพ่อใหญ่ทวีคนเดิมหรือตาวีคนเดิมนำเสนอเป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญเพียงเท่านั้นทุกอย่างแค่เพียงแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ นะครับย้ำทุกอย่างแค่เพียงแนวทาง นะพี่น้องกะสุกหมานหรือว่าอยากซอยค่ากระดาษปากกาของลุงส่ง นะทักมาได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับทักมาให้แอดได้ พี่น้องให้ความหักความแพง ลุงส่งพี่น้องความเมตตาลุงส่งทักมาได้ นะครับซอยกันกระดาษปากกาทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายไม่ว่ากระดาษปากกาดินสอทุกอย่างใช้จ่ายหมดพี่น้องนะครับ พี่น้องหาความเมตตาหาความรู้ตน จะซอยกันจะซอยได้พี่น้องนะครับเอาท้ายคลิปแล้วนะครับสำหรับแนวทางของลุงส่งมือนี้ ลาวพัฒนา นะครับนำเสนอพี่น้องตอนป่าตะลุงนำกันเป็นที่เรียบร้อย ชื่นชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ บอกกันสู่กันฟังสำหรับตัวเน้นคือสองสี่ เก้าแปด เก้าศูนย์และสองแปดเด้อพี่น้องเด้อแนวทางวันที่สองกันยายนลาวพัฒนาของลุงส่ง ครับ อายุดีไม่แห้งพี่น้องนะครับก่อนจะจบคลิปขอบพระคุณลุงส่งหลายๆเด้อนะครับขอบคุณครับลุงส่งครับ ขอบคุณสำหรับตัวเลขนะครับที่ส่งมาให้ทางช่องทวีคนเดิม นะครับได้สู่โอกาสลงให้พี่น้องแฟนช่องได้เบิ่งด้วยกันทั่วโลกทั่วประเทศ แล้วจบจากลุงส่งพี่น้องก็จะได้เบิ่งของ ของใครล่ะ ของตาวีนะครับของตาวีก็มาแล้ว นะครับตาวีเสร็จแล้วก็จะเรื่องของอาจารย์แบมอาจารย์แบมแล้วก็ของอทำได้ แล้วก็จากโค้งสุดท้ายเลขใหญ่รัฐบาลไทยนะครับโค้งสุดท้ายมาแน่นอนพี่น้องรอเบิ่งรอชมกันหลังจากเพิ่นให้เข้ามาเข้ามาหลายงวดคือกันพี่น้องนะครับรอเบิ่งรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายเม็ดเดียว นะครับฝากพี่ฝากน้องทุกคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับจะชิมจะปากันพี่น้องสำหรับคนที่จะเข้ารายกลุ่มนะครับของกลุ่มพี่น้องกลุ่มของอวีพี่น้องนะครับทักแอดไลน์มาด้วยนะครับชื่อ ไอ ดี ไลน์ตัวไกลใจเธอเปลี่ยนพี่น้องเด้อตัวไกลใจเธอเปลี่ยนพี่น้องผู้ใดที่จะเข้าไลน์กลุ่มสำหรับฮานอยและลาวพัฒนา เลขรัฐบาลไทยนะครับเน้นตัวเดียววิ่งตัวเดียวนะครับลงให้พร้อมนะครับอ่ะพี่น้องไปจับคู่เบิ้งนะครับเน้นเพียงแต่ตัววิ่งนะครับตัวเด็ดๆเท่านั้นนะครับสำหรับผู้ที่เข้าไล่กลุ่มนะครับไล่กลุ่มก็คือตัวไกลใจเธอเปลี่ยนนะพี่น้องเด้อนั่นคือ ไอ ดี ไลน์หรือพี่น้องจะแอดมาทั้งเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง แปด ห้า ศูนย์ หก สอง เจ็ดนะครับหรือพี่น้องจะโทรมาถามใครถามข้าวอาจเป็นยูหรือว่าอาจารย์แต่ทุกสำนักแต่ละสำนักโทรมาด้วยหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ครับแปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า สี่นะครับศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า สี่เดี๋ยวพี่น้องเด้อโทรมาได้นะครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะพี่ คือที่โทร
ครับว่างไหนครับผม
ค่ะไลน์อะค่ะ
ไอ ดี ไลน์ตัวไกลใจเธอเปลี่ยนครับผม
เดี๋ยวนะเนี่ยที่โทรอยู่เบอร์นี้ค่ะ
เบอร์นี้ไม่ใช่ ไอ ดี ไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็คือเบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า ศูนย์ หก สอง เจ็ดครับ
เดี๋ยวนะ
ศูนย์ แปดศูนย์
ศูนย์
หนึ่ง แปด ห้า ศูนย์ หก สอง เจ็ดครับ ไอ ดี ไลน์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่ง แปด ห้า ศูนย์ หก สอง เจ็ดครับ
แปดห้า ศูนย์หก สองเจ็ดอ๋อ
ครับเดี๋ยวญาติจะเข้าไปทางชื่อไลน์ก็ได้ชื่อไลน์ก็คือตัวไกลใจเธอเปลี่ยนครับผม
รับ ตัวไกล
ใจเธอเปลี่ยนครับผม
เออ
ครับผม
ค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ ครับพี่น้องนะครับเอาไปเพียงแค่นี้ก็ได้พี่น้องเด้อสุขหมานสุขผู้คนสำหรับลาวพัฒนาของลุงส่งนะครับพอกันกับคลิปใหม่ของสาวีลาวพัฒนาลงให้พี่น้องแปดจุดแปดหางเหมือนเดิมสวัสดีครับ